สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อเครื่องสำอาง skinfood ของแท้จากประเทศเกาหลี ไว้เพื่อบำรุงผิวพรรณให้สวยงามเหมือนกับสาวเกาหลี ในราคาที่ถูกกว่าช็อปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆในประเทศมากกว่า 30-50% นะคะ และนี่ ก็คือสินค้าเพียงบางส่วนของร้านเราค่ะ ที่เราสั่งซื้อมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวแรก TT Cleansing Foam เป็นตัวล้างหน้าเหมาะกับผิวที่มีปัญหาเรื่องสิว และสามารถผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว ทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึก ตัวต่อไปนะคะ Essence บำรุงผิวหน้าให้ความชุ่มชื้นทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสและดูอ่อนวัยเหมือนผิวเด็ก ตัวต่อไปนะคะ Skinfood Black Sugar เป็นน้ำตาลขัดผิว จะประกอบไปด้วยแร่วิตามินนะคะ ช่วยทำความสะอาดผิว ฟื้นฟู เหมาะสำหรับผิวมัน ผิวมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง ขัดแล้วจะทำให้ผิวใสปิ๊งเลยค่ะ
และเพื่อให้ท่านมั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นของเรานั้นเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ดูนี่นะคะนี่คือบิลใบเสร็จที่เราได้ซื้อของมาจากประเทศเกาหลีโดยตรงทุกครั้งเลยค่ะ และถ้าต้องการอยากทราบรายละเอียดสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะที่ skinfoodbeauty.com หวังว่าเราคงได้เจอกันนะคะ